ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เรามาคุยหลังเกมนะครับ อาร์เซน่อลนะครับสามารถเก็บ สาม แต้มสำคัญได้นะครับ เฉือนเอาชนะแมนยู หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เก็บคะแนนสำคัญออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปได้นะครับ
แหมดีที่ไม่เละ <chuckles>
<laughs> ก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากลูกค้าที่น่ารักไว้สักหน่อยนะครับสำหรับ Air Carrier นะครับ ตอนนี้เขามีแคมเปญ Carrier ใจป๋าช่วยจ่ายดับร้อนนะครับ เพียงซื้อ Air Carrier Inverter Plus หรือว่า Air Carrier Copper แปด นะครับ ขนาดใดก็ได้ ซื้อติดตั้งและลงทะเบียนเนี่ยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ก็รับเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันหน่อยนะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มเกมนี้ครับแน่นอนว่าทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยมีปัญหาหนักพอสมควรนะครับ เรื่องผู้เล่นบาดเจ็บรวมไปถึงเรื่องโอเคแหละก่อนหน้านี้มีภาพว่านักเตะหลายคนเริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีก็คือ พวกอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับหรือว่าทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ผ่านความฟิตนะครับไม่มีชื่อในเกมนี้เลย ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเต็มสูบทุกคนนี่พร้อมใช้งานหมดเลยนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยวันนี้แมนยูก็ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับแนวรับก็เป็นดาโลอีแวนคาเซมิโร่แล้วก็วานวิซาก้านะครับตรงกลางเนี่ยวันนี้เป็นโซฟิยานอัมราบัตจับคู่กับโคบี้ไมนูนะครับแนวรุกก็กานาโชนะครับแม็กโทมิเน่อามัดเดียโลแล้วก็หน้าเป้าเป็นลัสมุตฮอยลุนนะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายาแนวรับก็มีเบนไวท์ซาลีบากาเบียลโทมิยสึแดนกลางเป็นโอเดกาโทมัสปาเตไดเคนไรท์นะครับส่วนแนวรุกก็ทอสซาไคฮาวเวตแล้วก็บุกโยซาก้านะครับก็แมนยูเนี่ยคือยังคงเป็นคู่เซนเตอร์อีแวนกับพี่เกษมนะ
คือพอรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงประกาศมาเนี่ย คือผมแฟนแมนยูนะ ผมรับสภาพเลย ทำได้สูงสุดเลยนะ แค่เสมอ
<laughs> คือเห็นได้ชัดเลยว่าพอชื่อแบบผู้เล่นกลางรุกเป็นสกอตแม็กโทมิเนที่สวมปลอกแขนกัปตันวันนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะน่าหวาดหวั่นหรือน่าหวั่นใจมากรวมไปถึงการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของบังบัตที่ผมว่าแฟนแมนยูเองก็ยังไม่ได้ไว้ใจในตัวเขาด้วยซ้ำอะนะถ้าเทียบกับฝั่งของอาร์เซนอลที่ประกาศมาแล้วเนี่ย
ครบ
เต็มหวือหวานะฮะซึ่งเริ่มเกมมาเนี่ยก็ตามคาดนะครับเป็นอาร์เซนอลที่ได้กดอยู่สักพักนะแต่จังหวะจบสกอร์มันอาจจะยังไม่คลิกเท่าไหร่แต่กลายเป็นว่าพอแมนยูเริ่มจับทางเริ่มรับมือกับเกมรุกของอาร์เซนอลได้เนี่ยเพราะว่าช่วงแรกจริงๆเลยเนี่ยโหแมนยูพยายามที่จะบิวหรือว่าพยายามที่จะต่อบอลเพื่อหนี
<chuckles>
pressing ของอาร์เซนอลน่ะแต่พอยกบอลทีนึงก็โดนอาร์เซนอลตัดหรือว่าจ่ายติดๆขัดๆเองนะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลได้กดอยู่พักนึงแต่พอแมนยูเริ่มปรับตัวได้อย่างที่บอกเฮ้ยกลายเป็นว่าโอกาสของแมนยูมาก่อนมาแบบได้น้ำได้เนื้อเลย สองสามครั้งอ่ะ
อ่า ใช่ แล้วก็มาจากที่อาร์เซนอลเหมือนจะผิดพลาดกันเองเล็กน้อยด้วย
ใช่แบบว่าอ่าน่าจะเป็นปาเต้ที่เหมือนแบบจ่ายบอลพลาดอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าหลังจากจบเกมเนี่ยเราก็มาอัดคลิปนี้เลยนะครับพอแมนยูเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยพออาร์เซนอลพลาดเนี่ยแมนยูดูไม่พร้อมในการเล่นพื้นที่สุดท้ายมากๆหนึ่งแหละคือการขาดหายไปของ playmaker ตัวจริงอย่างบรูโน่เฟอร์นันเดสซึ่งถ้ามองผู้เล่นคนอื่นในทีมเนี่ยก็ไม่มีใครเลยที่จะสามารถทำตรงนี้ได้นะครับตอนแรกก็คิดว่าเออถ้าหากไม่มีบรูโน่ก็อาจจะมีคริสเตียนอีริกเซนแต่ว่าเป็นชื่อแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับก็กลายเป็นว่าจังหวะจบสกอร์เนี่ยมันก็เลยดูแบบตะขัดตะขวงดูติดติดขัดขัดบางทีกานาโชก็ฝืนยิงบางทีฮอยลุนก็โดน ลุมอยู่คนเดียวก็เลยทำให้จบสกอร์ได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนั้นพออาร์เซนอลเริ่มที่จะแบบโอเคสักพักหนึ่งพอแมนยูได้อาร์เซนอลก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็สามารถขึ้นนำได้ก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยถ้าจะต้องบอกว่าความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงของใครเนี่ยก็ถ้าดูภาพช้าก็คงจะต้องมองเป้านะไปที่ทางด้านของพี่เกษมนะครับ
โอ้โฮวิ่งจ็อกกิงชิล
หรือคาเซมิโร่นะ
ๆ เลย พี่เกษม
เพราะเพราะว่ามันจุดเริ่มต้นเนี่ยคืออาร์เซนอลพยายามจะยกบอลมาให้ไคฮาแวร์ตแต่จังหวะนั้นเนี่ยคาเอ่อเซมิโร่ ทางทางด้านของคาเซมิโร่เนี่ยเหมือนไม่ได้พยายามที่จะรีบกลับเข้ามาสู่ในลายเช็คล้ำหน้าเพราะจริงๆอ่ะไคฮาแวร์ตถือว่ายืนน้อยต่ำมากคือเกษมวิโรจน์เนี่ยกูเรียกเกษมวิโรจน์ไปเลยก็ได้
อา
พยายามที่จะค่อยๆจ็อกกิ้งเดินกลับมาอยู่ในตำแหน่งนั้นพอถึงเวลาปุ๊บพอโดนอาร์เซนอลยกกลับมากลายเป็นไคฮาแวร์ตอยู่ในตำแหน่งไม่ล้ำหน้าเลยนะครับพอไคฮาแวร์ตทะลุเข้ามาสุดท้ายก็เหมือนเจอกันจุดนัดพบนะครับจ่ายยัดให้กับเรนโดทอสซาที่ทั้งเกมเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความอันตรายอะไรเลยนะแต่บทจะทำประตูคือโผล่มาแล้วก็ชาร์จจ่อๆเปี้ยงเลยครับเรียบร้อยอาร์เซนอลขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีในนาทีที่ยี่สิบนะครับก็กลายเป็นว่าพออาร์เซนอลขึ้นนำเนี่ยแมนยูก็ไม่มีทางเลือกนะครับต้องพยายามนะครับเพราะว่าเกมรุกก็ยังดูสร้างความอันตรายอะไรมากไม่ได้คือมีโอกาสหลายครั้งเนื่องที่บอกว่าทางด้านของอาร์เซนอลเองวันนี้เอาจริงๆผมคิดว่าเขาก็มีความผิดพลาดพอสมควรนะ
อะ ดูตื่น ๆ นิดหนึ่ง
ใช่ก็ต้องพูดกันตามตรงแหละเจอกับแรงกดดันที่เหมือนจะต้องบังคับชนะเท่านั้นแล้วมันโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะก็มีความผิดพลาดพอสมควรมีอ่ะออกบอลไม่ดีบ้างจ่ายบอลพลาดบ้างแต่ทุกครั้งที่แมนยูตัดได้อ่ะพอมันไปถึงในพื้นที่สุดท้ายอ่ะมันกลายเป็นว่าไม่กานาโชฝืนเลี้ยงและยิงเองก็ก็ยัดบอลไปให้ฮอยลุนแล้วเพื่อนกับฮอยลุนอ่ะผมรู้สึกว่ามันยืนห่างกันเกินไปจน
ไม่ลิงก์กันอืม
เออจนจนมันไม่สามารถเล่นเชื่อมกันได้เลยในในจังหวะจบสกอร์นะครับกลายเป็นว่าไอคนไหนที่ได้บอลในแดนสุดท้ายไอคนนั้นต้องไปหาทางจบเอาเองมันก็ไม่ได้สร้างความอันตรายอะไรให้กับแนวรับของอาร์เซนอลบวกกับจริงๆวันนี้ทั้งซาลิบาและกาเบรียลเองเนี่ยก็โอ้โหเล่นได้เหนียวแน่นแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะครับหรือแม้กระทั่งจังหวะที่โอเคแหละสองคนนี้พลาดยังมีเบนไว้มีอะไรเข้ามาสอดแทรกช่วยกันตลอดเวลานะครับถ้าฝั่งของแมนยูเนี่ยโอ้โหจังหวะที่สกัดเอาจริงๆวันนี้เนี่ยทางด้านของคาเซมิโร่ถ้าหากไม่นับจำตำแหน่งที่เขายืนพลาดตอนที่โดนลูกแรกโดยรวมเขาก็ถือว่าช่วยทีมได้หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะ
ใช่ แต่วันนี้ โอ้โฮ แมนยูถือว่าพอตัดบอลได้ก็ไม่มี Playmaker
ใช่อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยบอลมันจะต่อไปแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแล้วยิ่งแบบ
มั่วเลยอะ อืม
เออมันกลายเป็นโอเคแหละพอมีแม็กทอมมีอัมราบัตมีไมนูอ่ะมันบี้ตรงกลางสู้อาร์เซนอลได้จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีหลายครั้งที่แมนยูตัดบอลจากเอ่ออาร์เซนอลจังหวะที่เขากำลังจะบิวอัพขึ้นมาได้แต่พอตัดไปแล้วอ่ะมันทำอันตรายอะไรไม่ได้เลยคือคิดคิดไม่ออกจ่ายให้กานาโชแล้วกานาโชก็เลี้ยงตัดยิง
เลี้ยง อืม
เออมีอยู่แค่นั้นนะครับเพราะว่า ฮอยลุนเนี่ยผมว่ามันยืนห่างจากเพื่อนแบบห่างเกินไปอ่ะคือค้ำเก็บบอลได้ก็จริงนะแต่ไม่รู้จะจ่ายให้ใครเพราะเพื่อนแบบกานาโชอยู่อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอามัดเดียโลก็อยู่ไกลซะเหลือเกินหรือแม้กระทั่งคนที่จะมารอยืนยิงหน้ากรอบเขตโทษยังไม่มีเพราะว่าไอ้แม็กโทเนี่ยมันผมว่ามันยังสับสนให้ตัวเองบางทีก็ไปยืนช่วยเกมรับเหมือนกลางรับปกติ
อืมตำแหน่งมั่ว ๆ อืม
เออบางทีก็ขึ้นไปเลยแบบเหมือนตัวเองไปเป็นหน้าเป้าอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีคนมาช่วยฮอยลุนสักเท่าไหร่ฮอยลุนก็เลยได้บอลน้อยแล้วก็พอได้ทีก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหวันนี้เอาจริงๆทางด้านของคายฮาวแบตกับบูกุโยซาก้าก็ก็สามารถกดดันแนวรับของยูไนเต็ดได้ดีแต่ว่ายูไนเต็ดเองก็อย่างที่บอกวันนี้พอสามกองกลางมันเป็นกึ่งๆที่ใช้พละกำลังหรือเข้าตันได้แลกกันได้มันเนี่ยก็ตัดบอลได้หลายครั้งแต่ว่าวันนี้ปาเตก็สร้างงานให้เพื่อนหลายครั้งเหมือนกันนะ
อา มีผิดพลาดบ่อย
ใช่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยครึ่งหลังมาแมนยูก็พยายามขึ้นกว่าเดิมแหละแต่มันก็ไม่ได้ผลจริงๆนะแล้วก็ถ้าหากเป็นทางด้านของเอริกเทนฮากเนี่ยพอมองไปที่มานั่งสำรองเนี่ยก็ไม่รู้จะเปลี่ยนใครลงมาโอเคนาทีเจ็ดสิบ
อืม ลูกเจี๊ยบทั้งนั้นเลย <chuckles>
<laughs> โอเคนาทีเจ็ดสิบมีทางด้านอ่ะแอนโทนีลงมาทางด้านของอามัดเดียโลที่มีอาการบาดเจ็บเข่านะครับแล้วก็มีอีริกเซนลงมาซึ่งไม่รู้ว่าอีริกเซนเนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าสมบูรณ์ดีเนี่ยก็มีหลายคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าส่งลงมาช้าเกินไปหรือเปล่าเพราะมันนาทีที่แปดสิบเจ็ดแล้วอะเพราะว่าโอ้โหคุณมาแปดสิบเจ็ดแล้วแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนอีริกเซนเพื่อจะมาเปิดบอล cross บอลเนี่ยผมกลับว่าเปลี่ยนสักแบบเจ็ดสิบ
หกสิบ อืม
เอออะไรประมาณหกสิบ เจ็ดสิบเพื่อแบบเอาเกมลุกมากขึ้นกว่าเดิมเพราะสุดท้ายแพ้ชนะผมว่าเกมในช่วงที่ยังไม่มี playmaker มันมันมองภาพไม่ค่อยออกโอเคแต่มันมีได้ลุ้นแต่ส่วนใหญ่มันก็มาจากความสามารถเฉพาะตัวของกานาโชบ้างแหละของแอนโทนีหรือว่าทางด้านของอามาเดียโลบ้างแหละแต่สุดท้ายมันกลายเป็นว่าจังหวะจบสกอร์เนี่ยวันนี้ทำได้ไม่ดีรวมไปถึงทางด้านของกานาโชเนี่ยโอ้โหวันนี้ไม่รู้ว่าไปกินแรดฟอร์ดเข้ามาหรือเปล่า
อามัดอืม อืม โดนเข้าสิงไปแล้ววันนี้
เออคือวันนี้คือเขาก็เข้าใจแหละเพราะว่าความอันตรายทั้งหมดของแมนยูมันขึ้นอยู่กับเขาจริงๆอ่ะ
อะ วันนี้คือภาระค่อนข้างจะเยอะ
ใช่มันก็เลยไม่รู้ว่าด้วยอายุน้องด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบพยายามมากจนแบบไม่ได้มองคนอื่นถึงเวลากูก้มหน้ายัดก้มหน้ายิงก้มหน้าเลี้ยง
อืม
มันดูแบบว่าฝืนเกินไปหน่อยนะวันนี้สำหรับการนาโชถ้าหากจะให้พูดแบบนั้นนะครับก็จบเกมนะครับเป็นอาร์เซนอลที่คว้าสามแต้มสำคัญไปได้นะครับส่วนเรื่องสถิติเนี่ยก็ถือว่าแมนยูเอาจริงๆไม่ไม่แย่นะเพราะว่าครองบอลวันนี้ห้าสิบสี่ต่อสี่สิบหกแมนยูดีกว่านิดหน่อยโอกาสยิงเนี่ยแมนยูสิบสี่ครั้งตรงกรอบสองซึ่งไอ้ตรงกรอบสองเนี่ยแหละคือปัญหาเพราะจากโอกาสยิงสิบสี่ครั้งเนี่ยแม่งยิงเละเทะยิงสอยนกสอยปลาไปแบบมหาศาลอะ
อืมยิงทิ้งยิงขว้างอะ
เออส่วนอาร์เซนอลเนี่ยโอกาสยิงของพวกเขาสิบเอ็ดครั้งตรงกรอบห้าได้มาหนึ่งประตูถามว่าดีไหมวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเอ่อจังหวะจบสกอร์หรือพื้นที่สุดท้ายของอาร์เซนอลเองก็ทำได้ไม่ดีพอสิ่งหนึ่งที่ทำได้ไม่ดีพอเพราะวันนี้เจอทางด้านของอังเดรโอนาน่าเข้าไปอะนะครับ
โอ้โฮวันนี้ช่วยเซฟไปเยอะ ถ้าไม่ได้ Onana นี่ผมว่ามี สอง มี สาม อยู่
ใช่วันนี้โอนาน่ากดมาให้แมนยูเนี่ยห้าเซฟแล้วแต่ละเซฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องต้องบินปัดหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะก็อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความแตกต่างได้ดีนะครับก็ถือว่าแมนยูยังขาดความเฉียบคมแต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าเหมือนก็จะมีบทวิเคราะห์จากฝั่งต่างประเทศเหมือนกันว่าเกมนี้เนี่ยของแมนยูเนี่ยต่อให้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บแล้วเริ่มกลับมาได้เนี่ยเทนฮากก็จะไม่ฝืนเพราะสุดท้ายเขาจะคือเขาจะรักษาสภาพให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปรอบชิง
อืม
เอฟ เอ Cup ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันก็เลยมองภาพเห็นผลว่ามันก็พอเป็นไปได้เพราะว่า
ใช่
ในในในถามว่าในลีกเนี่ยโอ้โหโอกาสไปลุ้นเอาไปยูโรป้าถามว่าลำบากไหมลำบากเพราะเพราะว่าไปเอาแชมป์ เอฟ เอ Cup แล้วไปเอายูโรป้าตรงนั้นดีกว่า
อ่า ไปเสี่ยงตรงนู้นเลยดีกว่า
ใช่นะครับเพราะว่าได้ทั้งแชมป์แล้วก็ได้ทั้งโควต้าด้วยนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะคือกล้องจับไปที่สีหน้าของแฟนบอลตอนนำ หนึ่งศูนย์ แม้จะนำอยู่ก็ตามอ่ะแต่เครียดเครียดมากเพราะถ้าเสมอเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่เพราะว่ามัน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  มัน เขาห้ามสะดุดเลยอะ
ใช่เพราะถ้าเสมอเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยงานช้างงานช้างจริงๆนะครับก็สุดท้ายก็เป็นการเอาตัวรอดมาได้แล้วก็ว่ากันนะสุดท้ายว่าผลจะเป็นยังไงเพราะที่จริงเนี่ยเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เหลือเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเกมนั้นเนี่ยเอ่อถ้าหากเก็บสามแต้มได้ซิตี้ก็จะกลับมานำอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าหรือถ้าเก็บหนึ่งแต้มได้แต้มก็จะมาเท่ากันแต่ทางด้านของอาร์เซนอลที่มีลูกได้เสียดีกว่าเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับแล้วก็ยังไงซะเนี่ยผมคิดว่าต่อให้เชลเอ่อต่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ในเกมหน้าเนี่ยแต้มก็ตามอาร์เซนอลแค่เกมเดียวเท่ากับว่าก็ไปวัดกันที่นัดสุดท้ายนะครับส่วนสถิติที่น่าสนใจนะครับเกมนี้ก็คงจะต้องพูดถึง
นัดสุดท้าย
The King ไคฮาแวร์ตกันซะหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยไคฮาแวร์ตมีส่วนร่วมนะครับไปแล้วสิบสี่ประตูในพรีเมียร์ลีกจากสิบสามเกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าโอ้โห top form สุดๆนะในซีซั่นนี้ถ้าถามว่าใครเนี่ยที่เป็นตัวแปรที่ทำให้อาร์เซนอลกลับมาฟอร์มร้อนแรงได้หลังจากสะดุดไปในช่วงก่อนปีใหม่อ่ะ
อืม
ก็ผมก็กล้าพูดเลยว่าไคฮาแวร์ตก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยินดีกับแฟนๆของอาร์เซนอลด้วยส่วนแฟนแมนยูเองผมว่าเกมนี้เนี่ยแพ้ หนึ่งศูนย์ ผมว่าแมนยูสู้ได้คือผมคิดว่าแฟนแมนยูน่าจะพอมองถ้าใครได้ดูเกมนี้น่าจะพอแบบรับสภาพได้อะนะ
อืม ก็ดีดีกว่าไหลไป
เออ
สี่ห้าศูนย์ อยู่ตอนแรกนึกว่าจะมีแบบ สามศูนย์ ขั้นต่ำ
ใช่เพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่เป็นแฟนแมนยูผมหลายคนก็เออบอกดีกว่าที่คิดเกมเนี้ยดีกว่าที่คิดก็ด้วยความที่ต้องยอมรับแหละว่าวันนี้อาร์เซนอลเองก็เกือบแจกไก่ไปหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าแมนยูลงโทษไม่ได้เท่านั้นเองนะครับก็คิดเห็นยังไงสำหรับแฟนๆของทั้งสองทีมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก่อนจากกันก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับแคมเปญแคเรียใจป๋าช่วยจ่ายดับร้อนนะครับเพียงซื้อ Air Carrier Inverter Plus หรือว่า Air Carrier Copper แปดนะครับขนาดใดก็ได้ซื้อติดตั้งและลงทะเบียนเนี่ยภายในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับก็รับเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยนะครับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description ให้นะครับกับช่วงที่อากาศโหบางวันก็ร้อนบางวันก็ฝนตกอะไรเงี้ยสับสนวุ่นวายนะครับใครที่อยากจะซื้อแอร์ช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าได้รับเงินอีก หนึ่งพัน บาทไปเป็นของตอบแทนนะครับ
ฝากด้วยครับ
ก็ก่อนจากกันนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็รบกวนหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ